เอาซื้อจะ ซื้อ
เพราะขั้นเอกมันเจได้จองขั้นปกติไหม
ระบบ
ไม่ได้จองแต่เอก
ไม่จองปกติไปด้วยสองอันแล้วก็จองเอกอันหนึง จองแบบนี้เอา
ซื้อแล้วอะไรแล้ว
ปกติสองอันเอามาใส่เฟลตีบวกไง ใส่สัก30ไปเลยอ่ะ
ติด IV ว่ะ เว้ย
น่าสงสารแท้หนอ
หลังบอกเหตุแน่เลยว่ะกูว่า เรียบร้อย ดอกนี้เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ไงล่ะจริงเว้ย <laughs> หลังบอกเหตุ
ลางบอกเหตุ
แต่อันเนี้ยต่างหูนาคติดง่ายกว่าทุนการเยอะพี่ผมติดมา2 อันแล้ว
IV เลยอะ แล้วกูซัดเลยไงแล้วกูไม่ยกเลิกด้วยไง
นาคเหรอ
ลุ้นอยู่
แล้วกูปล่อยอะไรไงปล่อยไหลอะไรไง
เดี๋ยวไปซื้อบัฟบดก่อน
ปล่อยไหลอะไรไง แตกหมดไอ้สัตว์ เซมเปิลไปก่อนแรก
หัวคิ้วไม่รู้หัวคิ้วตีบวก
โอ้โห แตก
แตก
ตีบวกไม่สนลูกใคร
ใครทะเลาะกันไม่สนกูจะตีบวก
มาเถอะ โอ้โห ชิบหายแล้วแล้วไงกูใช้เฟลเยอะไปวะ
จะอาจจะถ้าโอเวอร์เฟลเกินไปผมก็ไม่ติดนะ ลองดูพี่ลองดู
โอ้โหเฮีย ชิบหายแล้ว
โอ้ยเจ็บตาดูเลย
พี่ตูโดนยิงมันนะ
ชิบหายแล้วไม่โดนก็เหมือนกับโดนนะตอนนี้
<laughs> ซื้อ2 ขีดมาใช่ปะ
ใช่ใช่
โอ้ยเส้นละ600 1,200อะต่อไอ้พัน
สิ่งที่รู้สึกผิด
โอ้โหไม่เหลือแล้วอาหารสุดท้ายไปแตกก็แตก ยังไงก็ขาดทุนละ
พี่ขีดอะไรวะพี่
แตกหมดครับโอ้โห
โอ้โหพี่จู
ติดอีกสักคนนะ
28% ไม่น่าว่ะ นั่นไงว่าแล้ว
เชื่อผมไหมอันนี้ติด
จัดไปมาดูกัน
วิ่งไปแตะมอนเลยอะถ้าไม่ติดผมเดินไปแตะมอนเลย
อ่ะ อ่ะ นี่ไง แล้วไหลไงไหลยาว อึ๊บ มาเยอะแล้วนะวันนี้ขอสักกันได้ไหม
ก็ต้องติดสักอันแล้ว
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำใจก่อนลงทุนแอนิเมชันหายไปไหน
3 ขีดเหรอพี่
2 ขีด แม่งทุกอย่างที่มี กูอัดเฟลเลยกูเอาชัวร์ ทีเดียวเลยนะไม่ต้องยึกยัก
เฟลเยอะ
มี100 200เมื่อกี้
ติดว่ะ เอ้ามาจะไปเสียดายมันแตกก็แตกไปแตกก็หาเงินใหม่แค่ 2,000M ยังไงก็ได้ฟรีอยู่แล้วนี่เราไม่ขาดทุนอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อน
เอ้ย
เฮ้ย 6,000M หวานเจี๊ยบ ไหลครับไหลยาวไหลเลย จังหวะนี้ผมไหลครับ ขีดหนึ่งมาแล้วไป ไหลครับแล้วผมไหลไงฮะ แล้วมันมาไง
โอ้กล่อง
ขีดสองไง
โอ้ย
มา จัดไปเลยเพื่อน
ปวดหัวครับ
ไม่ดู เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหมันมาว่ะ
จะมาก็มาจริงนะ
โอกาสติด มาไหลแบบ ขอ 8% ขอพ่อลูกไหว โอ้โหแตกไอ้สัตว์162มาได้เวลาของจริงแล้วของแท้แล้ว แล้วบอกว่าเพื่อน
ตกใจนึกว่าจะตี
รองเท้าอาโทบีทูมาแล้ว
มาไหมขีดหนึ่ง แห้งหนึ่งดอกแล้วบอกว่าเพื่อนกัน เปลวขึ้นแต้มเดียวเองเหรอ
แม่งไม่เกิดเลยว่ะ
มาเถอะ
เรือวะเนี่ย
ลูกพ่อ ลูกพ่อ ไอ
ถึง100ป่ะเนี่ย
โอ้ เพื่อน ขีดหนึ่งนะเพื่อนถามจริง สักทีเถอะ ผมใช้ค้อนเจได้ด้วยเหรอ
อย่าใช้เลย <laughs> ไม่คุ้ม เกินอยู่แล้วพี่ตั้ง120ก็เกินแล้วนะเอาตรง100นิดๆก็เกินแล้ว
จบนะพี่ชาย เอานะ ตั้ม
อะไร
อยู่ไหนคะ
อีกทีได้หรือเปล่า โอ้ มาเถอะ นะ กาดมาไหม
มา
ไปไกล
เ
เปิดเยอะอยู่
เยอะนะ ติดได้แล้วมั้ง90เฟล พี่จะขึ้น100เฟลเลยเหรอจริงดิ ยาวไหลยาวๆตั้ม ว้ากันนะคู่ดำ
มันจะไม่มีซ่อมนะเตรียมไว้ซ่อม
เฮ้ย มา มีจนจะมี หมากันนะ
ครับ
ขอพลังปีศาจจงสถิตอยู่กับเจ้านี่ไงเรา จงสถิตอยู่กับเจ้า มาดวงนี้จ้า มา เอาเชี่ย แล้วนะ อีกรอบโอ้โห เออนี่ไงสักทีแหละ
เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อยู่กับเจ้า มาได้แล้วเพื่อน รอบที่3มา เอาไอ้เหี้ยกระตุกไอ้สัส เฮ้ยนี่ไงได้40พอดี สวยงาม35 36 39โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ไอ้เหี้ยมาเหอะลูกเหี้ย ลูกเหี้ย เครื่องโกรธโทษฉัน ยัง ตาม เอ้ย
ไออาวุธเสริมยังไม่เลือก ไอวี
เออ เปลต้องเยอะ นะ ได้ไหม
มาขอแชร์เปิดหน้าด้านพอวะ
มันน่าจะได้แค่นั้น แต่อย่างนั้น ขีดจำกัดกูมีแต่กูไม่มีเงินแล้ว เซ่
หรือปอนคะ
กูดำ
อ๋อ
สักทีไม่ดีขึ้นเลย
มาเถอะนะ ฟาร์มหาไฟก็เหนื่อยกับการตีบวกนี่แหละ เหนื่อยมากอะตอนนี้
ไอ้เชี่ยสักที
พอนะ
แม่งเลยพี่
พอก่อนนะพอก่อน พอก่อนพอก่อน1 8 9ติดเถอะนะ เออได้ขีด2แล้วรองเท้า
ว้ายเบี้ยวแล้วพี่ตู่
ต้องเกินอยู่แล้วปะ ลองครั้งที่1ขีด1ได้อยู่ระยะนี่นะ50 54 14% โอมเพียง ไหล ไหลไป เอ้ยติดขีด2ไอ้เหี้ย กดแล้วเราจะไปดู ปิดหู เฮ้ย
อุ้ยติดด้วยว่ะ
เฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ย
อุ้ยติดว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยหมื่นว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เชี่ย
เอาว่ะ
สวยพี่
เอาว่ะเอาว่ะ
สองไป
ไป 9% ไม่น่าติดหรอกว่ะ
ปอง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 ถึงอุ้ย
3ไปจบไปทีเดียว อยากดู ไปตีแบบไม่มีอีโก้ไหลไปแบบ
ไม่มีคอเจด้วย
แล้วก็แตกแบบไม่มีอีโก้เช่นกัน <laughs> ดวงดาวV จัดไป
เนื่องจากรอบนี้เราจะเดินทางเที่ยวที่ใต้ด้วยรถบัสแต่ไม่ได้นั่งตากแดดเราจะ เป็นอย่าง
ติดวีไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนได้วีแบ็กตา
ครบ3ชิ้นแล้วไอ้สัส เหี้ย สวย มีคลิปลงแล้ว เอาละครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปตีบวกก่อนสิ้นปี ปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับเดินทางเที่ยวอย่างปลอดภัยนะฮะตีบวกไอเทมชิ้นไหนก็ขอให้ติดอย่าได้มีแตกรวมไปถึงถ้าเล็งใครไว้ก็ขอให้ได้คนนั้นเป็นแฟน <laughs> ร่ำร่ำรวยรวยครับผมและขอขอบคุณผู้ติดตามผู้ชมทุกท่านนะครับแม้ว่าผมจะลงคลิปน้อยเนี่ยก็ยังติดตามผมอยู่นะฮะก่อนจากกันนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะ See you again next year. Yeah.